ซึ่งในวันที่ 22 พฤษภาคม 2568 ที่กองบังคับการปราบปรามพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการและคณะแถลงความคืบหน้าจากคดีของวัดไร่ขิง โดยได้พบว่าจากการให้รายละเอียดก่อนหน้านี้ ถือได้ว่าเป็นการชี้แจงข้อมูลเบื้องต้นในการทำงาน ซึ่งในวันนี้ทางด้านของผู้บัญชาการได้ส่งตนนั้นให้มาเป็นตัวแทน เพื่อการให้รายละเอียดเพิ่มเติม ให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ซึ่งในช่วงของ 7 วันที่ผ่านมานี้ทุกหน่วยงานนั้นก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลได้เพิ่มเติม ซึ่งยังมีการสืบสวนและทางด้านของเทคโนโลยี จากการส่งคนเข้าไปสอดแนม จนได้ความคืบหน้าทางด้านของพลตำรวจเอกภัทราวุฒิซึ่งได้ออกมาเปิดเผยว่าจากการรวบรวมพยานและหลักฐานทั้งหมดนี้ ได้พบว่าอดีตของเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง ได้มีการยักยอกเงินวัดมาเป็นของส่วนตัว อีกทั้งยังมีการใช้ในแนวทางที่ไม่เหมาะสม ได้มีการโอนให้กับนางสาวอรัญญวรรณซึ่งเมื่อได้เงินส่วนมากนี้ก็จะนำไปใช้ในการพนัน ในขณะที่พลตำรวจเอกอำนาจ ทางด้านของผู้กำกับ 5 ได้ออกมาให้รายละเอียดว่าพบบัญชีของผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ซึ่งเป็นจำนวน 51 บัญชี บัญชีส่วนตัวของอดีตเจ้าอาวาสของวัดไร่ขิง ซึ่งก็ได้มีถึง 21 บัญชี ทางด้านของนางสาวอรัญญวรรณได้พบถึง 12 บัญชี โดยทางด้านของเจ้าหน้าที่นั้นก็ได้มีการมุ่งเน้นไปที่ผู้รับผลประโยชน์ ซึ่งได้พบว่าตั้งแต่ปี 2559 ทางด้านของนางสาวอรัญญวรรณได้มีเงินหมุนเวียนทั้งหมดกว่า 2,000 ล้านบาท ซึ่งรับเงินจาก 4 ช่องทางหลักนี้ คือการมีเงินสดเข้าบัญชี การรับเงินโอนจากอดีตของเจ้าอาวาสวัดไร่ขิง และการรับเงินสดจากอดีตพระมหาเอกพจน์ ซึ่งทางด้านของนายสุทธิศักดิ์ ผอ.กองกฎหมาย ซึ่งก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าทางด้านของปปง.นั้นก็ได้มีการรับมอบหมายให้กับตำรวจเพื่อตรวจสอบธุรกรรมและทรัพย์สิน ซึ่งหากพบว่ามีความผิดมูลฐานชัดเจน พอที่จะสมควรจากพยานและหลักฐานนั้น ซึ่งจากการตรวจสอบฐานข้อมูลของปปง.แล้วก็ได้ปรากฏว่า ซึ่งได้มีการพบธุรกิจการเงินระหว่างอดีตเจ้าอาวาสของวัดไร่ขิงนี้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง ซึ่งก็ได้มีจำนวนมากพอสมควร ส่วนทางด้านของพลตำรวจโทสิริพงษ์ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการปปท.
ซึ่งได้ออกมากล่าวว่าทางด้านของวัดไร่ขิงนี้มีรายได้หลายทาง ซึ่งก็ได้แบ่งออกเป็น2บัญชี ทางด้านของปปท.นั้นก็ได้มีการรับมาตรวจสอบส่วนของบัญชีวัด ส่วนสตง.นั้นได้รับตรวจสอบในส่วนของมูลนิธิ ซึ่งในส่วนของบัญชีวัดนี้ก็ได้พบความผิดปกติอีกหลายรายการ ซึ่งก็คาดได้ว่าจะเป็นการทำบัญชีที่ไม่โปร่งใส นอกเหนือจากนี้ในส่วนของเงินกฐินนั้นก็ได้มีการนำเอาไปเข้าบัญชีของอดีตเจ้าอาวาส ซึ่งสำหรับเงินจำนวนนี้ก็มีประมาณ 20 ล้านบาท ซึ่งได้มีการถอนออกไป จึงต้องมีการตรวจสอบต่อไป ซึ่งในส่วนของร้านค้าและสวัสดิการนี้ก็ได้พบว่าจากการไหลของเงินนั้นจากร้านค้าของสวัสดิการ เพื่อไปเข้าในบัญชีของผู้ที่เกี่ยวข้อง จะมีอย่างไรบ้าง ซึ่งก็จะมีส่งต่อไปที่ใครบ้าง เรื่องนี้ก็จะทำการสืบสวนต่อไป